สวัสดีค่ะ วันนี้เยริซ่ามีเออของที่คนที่ชอบทำครัวทำอาหารมาแชร์นะคะ วันนี้เยริซ่าก็ถือโอกาสจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆชมนะคะว่าเยริซ่าไปซื้อกระทะมาค่ะเพื่อนๆเยริซ่าใช้แล้วทำอาหารดีมากค่ะ อันนี้ก็คือใช้ไปเอ่อซื้อมาหลายอันนะคะก็คือนี่ค่ะ เอาไปหลายบ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้เยริซ่าก็เลยจะมาแชร์ว่ากระทะนี่ใช้ดีค่ะ อันนี้ก็คือเยริซ่าก็เปลี่ยนกระทะอันใหม่นะคะ ก็คือเปลี่ยนมาใช้กระทะกระทะเอ่ออันนี้ก็คือเป็นกระทะหินนะคะ ก็คือเป็นเคลือบหินนะคะ อันนี้นะคะเอ่อเยริซ่าก็ใช้ไปเอ่อหลายอันนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็ใช้ไปแล้วนะคะที่บ้านนี้ก็เป็นยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ก็อันเล็กก็คือเอามาใช้ที่บ้านนี้สามอันค่ะเพื่อน แล้วก็ แล้วก็คือนี่ค่ะ คือจะเอาไปใช้ที่ที่บ้านที่ที่อื่นอีกนะคะ ก็ไปใช้ที่คอนโดแล้วก็ไปใช้ที่วิลล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวิลล่าเยริซ่าอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้ก็ยังขอยังไม่บอกนะคะ <laughs> นี่ค่ะใช้ดีมากๆค่ะ คือเขาเป็นกระทะที่ที่เราไม่ไม่เอ่อไม่ไม่ติดกระทะเลยค่ะก็อาหารจะไม่ไม่ติดค่ะ คือแบบว่ายังไงล่ะ คือเยริซ่าใช้แล้วก็คือชอบอะค่ะเพื่อนๆก็เลยมาแชร์ว่าเออกระทะแบบนี้ใช้ดีนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเยริซ่าถอดออกก่อนเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะมีหลายไซส์นะคะ ก็คือไม่ติดเอ่อถ้าสำหรับคนที่เอ่อกำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ ก็คือไม่อยากจะใช้น้ำมันคือกระทะนี้คือตอบโจทย์มากค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ เราสามารถทำเอ่ออาหารที่แบบเราจะทำไข่ดาวเนี่ยก็คือไม่ติดกระทะเรานะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้กับเตาที่เอ่อเขาเรียกว่าเตาอะไรที่ไม่ใช่เตาแก๊สอะค่ะเขาก็จะมีข้างหลังเขาก็เป็นเอ่อโดยเฉพาะถ้าไม่มีแบบนี้เขาก็จะใช้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะใช้ดีมากค่ะ ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนก็คือน้ำหนักเบานะคะ ก็คือไม่ไม่หนักมากก็คือก็มีก็ไม่หนักมากอะค่ะ อันนี้เยริซ่าซื้อมานะ ก็คือราคา สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ มาจากมาร์คโชนะคะ นี่ค่ะ โลโก้มาร์คโชนะคะ เยริซ่าก็คือเรียกว่าเหมากระทะเข้ามาหมดเลยนะคะ ก็มีขนาดหลายไซส์นะคะ ก็ไปหาเลือกดูนะคะเพื่อนๆ คนที่อะไรอ่ะ คือกินแบบอาหารคลีนนะคะที่ที่เขาลดความอ้วนกันนะคะ ก็คือไม่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะหรือว่าไม่ต้องใช้น้ำมันคือกระทะนี้คือ เอ่อเอาไปใช้ได้ค่ะ คือใช้ดีมากๆ อันนี้ก็มีหลายไซส์นะคะ อันนี้ไซส์เดียวกันค่ะเพื่อน เยริซ่าก็ซื้อมาไปที่คอนโดนะคะ แล้วก็ไปที่วิลล่า <laughs> อันนี้ก็คือถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่าก็ก็จะอ่าอันนี้ก็จะ ราคาสิบสี่เหรียญ โอเคสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็คือจะมีขนาดหลายไซส์ เดี๋ยวเยริซ่าจะให้ดูนะคะ แต่เยริซ่าก็ จะชอบอันนี้ค่ะ เพราะว่า เวลาเราทำอาหารนะคะ คือยังไงล่ะ น้ำมันก็จะกระเด็นนะคะ ถ้าเป็นเราจะเป็นสูงสูงหน่อยก็ก็จะดีค่ะ นี่ค่ะ ก็คือจะลึกหน่อยค่ะ ก็จะมีหลายไซส์ ใช้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆเนี่ย เยริซ่าชอบก็เลยแบบยังไงล่ะ เวลาทำอาหารแล้วก็ขยันที่จะทำนะคะ เพราะว่า กระทะเขาไม่ติดคือกระทะเขาดู ดูดูดีอะค่ะ เป็นกระทะหินนะคะ อันนี้เราก็สามารถใช้กับเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าที่ เอ่อได้ค่ะ อันนี้ที่คอนโดเยริซ่าก็มีเตาไฟฟ้าเยริซ่าก็ใช้แบบต้องมีตูดแบบนี้นะคะ ถึงจะใช้ได้ เพราะว่าถ้าเป็นกระทะธรรมดาก็จะใช้ไม่ได้ นี่ค่ะ ใช้ดีค่ะ มีซื้อมาสองอันนะเนี่ย ไซส์เดียวกัน <laughs> เพราะว่าเอาไปหลายบ้านค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แต่อันใหญ่ก็มีนะคะ ก็อันใหญ่ก็จะกว้างออกไปหน่อยราคาก็จะมา เอ่อสิบหกเหรียญ เอ่อเก้าสิบเก้านะคะ ก็คือราคาไม่แพง อันนี้ก็คือเยริซ่าขอบอกนะคะ ยี่ห้อนี้ใช้ดีมากๆค่ะ คือไม่ติดกระทะไม่มีเยริซ่าเคยใช้ที่เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ บางยี่ห้อเขาก็ใช้ไปนานๆ ก็คือจะ จะลอกออกมาดำๆนะคะ ก็คือเยริซ่าก็จะทิ้งไปคือ ใช้ทำอาหารไม่ดีค่ะแบบนั้น พอมาเจอแบบนี้ก็คือชอบมากค่ะเพื่อนลองไปหาซื้อดูนะคะ แต่สำหรับอยู่เมืองไทยเยริซ่าก็ไม่รู้นะคะ แต่อยู่เมืองไทยค่อนข้างจะแพงค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าอยู่ที่นี่ก็คือ ราคาก็ไม่แพงไม่แพงค่ะเยริซ่าอันนี้เยริซ่าก็ ก็จะเอาไปที่คอนโดด้วยนะคะเนี่ย <laughs> คอนโดที่ไหนที่เมืองไทยค่ะ คือไม่หนักมากอะค่ะ เยริซ่าก็จะเอาไปด้วย โอเคค่ะ วันนี้ก็คือเอาใจคนที่ <laughs> ชอบทำอาหารนะคะเยริซ่าก็ชอบเป็นบางอย่างนะคะ แต่อาหารเยริซ่าก็ทำไม่เก่งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะทำอาหารโชว์นะคะ โอเคค่ะเยริซ่าก็มาแชร์กระทะที่ใช้ดีนะคะเยริซ่าก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอของเยริซ่าในวันนี้